ตามความคืบหน้าหน่อยนะฮะ เรื่องของขวดน้ำเขียวสองขวด
เออ น้ำเขียวมรณะอะพี่
มันมียาพงยาพิษวางยาอะไรหรือเปล่านะครับก็ตามกันมาสองวันแล้วนะฮะที่อุดรธานีนะครับอย่างที่ทราบนะฮะเมื่อสองคืนก่อน
อืม ค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะมันมีขวดน้ำอัดลมเป็นน้ำเขียว หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวด
ค่ะ
มาวางทิ้งเอาไว้แบบนี้
อืม
ผู้ตายเนี่ย ชื่อนางสารินีอายุห้าสิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อโน่
ค่ะ
นางโน่นะฮะ พี่โน่นี่แกก็ กลับมาก็มาเปิดดื่มไปขวดหนึ่งแต่นี่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเมื่อวานเขาบอกว่าทั้งสองขวดมันเปิดฝาไว้แล้วนะฮะ
อื
มันคลายเกลียวไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
ม
ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
มีใครเอามาวางเนี่ยเพราะว่าลูกชายที่อยู่ที่บ้านกับแม่บอกว่าพอแม่มาเปิดดื่มไปแม่ก็เรียกเขามาตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านพอเดินออกมาเห็นแม่ดื่มเขาก็หยิบมาดื่มบ้าง
ค่ะ
ขวดหนึ่งก็หมดไปครึ่งขวดนะฮะแต่ว่าลูกชายเนี่ยดื่มน้อยกว่า
อืม
สุดท้าย ตัวของนางสาลินีก็ โอ้โหเกิดอาการชักนะฮะน้ำลงน้ำลายฟูมปากแล้วก็เสียชีวิตพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะฮะส่วนตัวลูกชายบอกเกิดอาการเหมือนกันนะฮะ เหงื่อออกนะอาเจียนเหมือนแม่เลยตัวร้อนเผาแต่เขาเนี่ยเข้าไปเอาน้ำราดตัวอาบน้ำแล้วหาย
อืม แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามล้วงคอด้วย
เอ
อืม
ออาจงอาเจียนออกมา
ใช่
ก่อนที่สามีของผู้ตายเป็นสามีใหม่นะไม่ใช่พ่อของสุภชัยนะ
ค่ะ
อ่าสามีใหม่ของเนี่ยพี่สาลินีกันเนี่ยกลับมาเขาบอกตอนนั้นเขาก็พยายามช่วยนะแจ้งผู้ใหญ่บ้านเรียกกู้ภัยอะไรมาช่วยแต่ช่วยไม่ทัน
อืม
คำถามคือใครเอามาวาง
นี่แหละค่ะ
แล้วในขวดมันมียาพงยาพิษอะไรอยู่จริงไหม
อืม อืม
ผลชันสูตรอย่างละเอียดเนี่ยต้องรออีกสักประมาณ เกือบเดือนนะ
เกือบเดือน สามสิบ วัน
นะวันรุ่งขึ้นเนี่ยสามีของผู้ตาย
ค่ะ
เผาศพทันทีฮะตำรวจมาเก็บตัวอย่างพวก ดี เอ็น เอ ในกระพุ้งแก้มแทบไม่ทัน
อืม
เขาบอกเขาไม่มีเงินที่จะไว้ส่งไว้ศพอะไรนานก็เลยเผาเลยนะฮะ ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตหรือว่าข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามันจะเป็นการเอาน้ำเขียวมาวางใส่ยาพิษมาวางให้เขาดื่ม เพื่อให้ตายอย่างเนี้ยอย่างนี้มันประสงค์ฆ่ายกครัวเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าดื่มกันทั้งหมดเลยเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยพ่อเลี้ยงเนี่ยลูกชายแล้วก็แม่เขาด้วยเนี่ย
ค่ะ
เออเอ๊ะหรือจะเป็นฝีมือของ ลูกสะใภ้ของผู้ตายที่ทะเลาะกันแล้วก็ถูกไล่ออกจากบ้านไปได้พักใหญ่แล้ว
ที่บอกว่าทะเลาะกับแม่ผัวนะก็คือคนตายอะ
อ่าแต่ว่าลูกชายที่รอดตายมาได้เขาบอกโอ้ยไม่น่าใช่หรอก
อืม
เมียผมก็ทะเลาะกับแม่จริงแม่ผมมาไล่เมียออกจากบ้านไปแล้วสองอาทิตย์แล้ว ไม่ได้อยู่แถวนี้เลยจะมาวางได้ยังไง หรือจะเป็นใครที่มีปัญหากับบ้านหลังนี้เพราะชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้นี่เขาก็มีปัญหากับชาวบ้านเยอะเพราะว่าชอบไปลักขโมยของของเขานะฮะลักเล็กขโมยน้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเคี่ยววิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเรายังตามเรื่องนี้อยู่นะฮะยังอยู่ที่อุดรธานีนะครับบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลอูบมุงอำเภอหนองวัวซอนะฮะ คุณวิมลวรรณก็ไปดูที่บ้านนี่สุภชัยนะฮะลูกชายของผู้ตายที่รอดตายมาได้
ค่ะ
เขาก็พาไปดูทั่วบ้านเลย ไม่เจอพวกยาฆ่าหญ้าสารเคมีอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะที่บ้าน
อืม
แต่แถวแถวบ้านมีไร่อ้อย
ค่ะ
ไปเจอถุงยาฆ่าหญ้าตกอยู่นะฮะ
อืม
อ่านี่แบบนี้นะฮะ แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยี่ห้อเขานะนี่มันบังเอิญมีตกอยู่นะครับไปถามผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ไร่อ้อยตรงนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผู้ใหญ่สมพรนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกผักหอมหมู่สองผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้ถุงยาแบบนี้เนี่ยยาฆ่าหญ้าเนี่ย คนไร่คนสวนเขาก็ใช้กันหมดนั่นแหละอ่าไม่มีใครของใครเป็นการเฉพาะหรอกเจอได้เป็นปกติ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุผมก็ลงพื้นที่ด้วยนะวันที่ว่าเขาดื่มน้ำเขียวกันแล้วก็ชักอาเจียนอะไรเนี่ย จำได้ว่าวันนั้นน่ะน้ำเขียวอ่ะ มีกลิ่นฉุนมาก
อืม
แต่กลิ่นไม่เหมือนกับกับยาฆ่าหญ้าเลยนะอ่าพร้อมกับบอกว่าเอาถ้าเกิดกลิ่นฉุนมากผู้ใหญ่ได้กลิ่นเนี่ย แล้วทำไมผู้ตายกับลูกชายไม่ได้กลิ่น
อ๋อ
ตอนที่หยิบมาดื่ม
ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่แม่ลูกคู่นี้เขาก็เป็นพวกชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
เขาอาจไม่ทันเอะใจ ส่วนประเด็นถ้าจะเป็นความขัดแย้งกับคนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่สมพร บอกว่าครอบครัวนี้เขามีปัญหากับคนในชุมชนจริงเพราะชอบลักเล็กขโมยน้อยจนชาวบ้านเนี่ยเอือมระอากันหมด
โอ้นี่เนาะเราสิเป็นคนมักเหล้าแม่นบ่
อืม
เออเราสิกินเหล้าดีเด้ครับ
จ้ะ
กินเหล้าออกมาก็สิมาเห็นก็บ่เอะใจจังซี่นะผมเบิ่งคนนะ
อ๋อ อ๋อ อาจจะกึม ๆ อยู่แล้วบัดนี้
แม่น
อาจจะคุ้นกับกลิ่นฉุนของเหล้าเอออย่างเงี้ยแล้วพอมา
อืม
อืม
กินได้กลิ่นไอ้ฉุนฉุนก็ไม่คิดอะไรมาก
เออ เพราะว่าคนผู้นี้แกก็เป็นคนมักเหล้าอยู่แล้ว
อืม
อืม
จังซี่นะ ก็สิบ่ได้เอะใจอิหยังก็นำเลยจังซี่นะ
อืม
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 แต่ว่าพ่อใหญ่เข้ามาตอนนั้นก็ได้ยิ ได้กลิ่นอยู่
ได้ยินได้กินครับเพราะว่าแกหากเด้
จ้ะอ๋อ
อืม
แกหาก
อืม ๆ พ่อใหญ่ก็เลยคิดว่ายาที่เขาใช้นี่เป็นยาฆ่าหญ้า
ครับตั้งแต่ผู้ซอยผมแกก็ยังว่าอยากขายหญ้า
อืม
อ่านี่เฮียเปียกช่วยด้วยนะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ ยืนคุยกับผู้ใหญ่บ้านอยู่อีกนี่ซ้ายมือถือไมค์อยู่กับคุณเคียววิมลวรรณผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ค่ะ
สุภชัยหรือว่าลี่นะฮะลูกชายของผู้ตายวันนี้ก็พาคุณวิมลวรรณไปดูในบ้าน แล้วบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยความจริงแล้วก็ไม่ได้มีแค่เขากับแม่หรอก
อืม
มันมีคนอยู่อีกคนนึง เพื่อนผมเอง
อืม
ชื่อเหรียญ ถามว่าอ่าแล้วมาทำอะไรกันคืนวันนั้น สุภชัยบอกอ๋อผมมาเสพยากัน
อ้อ
อ่า
อ้าว
แต่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเรื่องขวดน้ำเขียวใส่ยาพิษก่อนดีกว่า
อืม
ว่าใครเป็นคนเอามาวางที่หน้าบ้านของผมทำให้แม่ผมดื่มเข้าไปแล้วตายผมเองก็เกือบไม่รอด นะ พี่เคี้ยวอย่าเพิ่งมามุ่งประเด็นเรื่องพฤติกรรมอะไรของผมเลย
อืม
จะเสพยาหรือลักขโมยอะไรแบบนี้เกี่ยว
เฮ้ย
เกี่ยวคือเรื่องยาไอเนี่ยขวดน้ำเขียวเนี่ย
เออ
อ่าท่านผู้ชมฮะ ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ว่าเอ๊ะหรือว่าเอ่อมันมีปัญหาอะไรกับชาวบ้านเพื่อนบ้านหรือเปล่าไปขโมยของอะไรเขาหรือเปล่า
อืมๆ
เพราะว่าเมียเก่าของสุภชัยชื่อมลฤดีอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตัวสุภชัยกับเมียเนี่ยไปขโมยมันสำปะหลังของเพื่อนบ้าน เอามาสี่หัวอ่า เรื่องนี้สุภชัยบอกว่าไม่น่าเป็นปมเหตุถึงขั้นที่โอ้โหเจ้าของสวนมันจะคับแค้นใจจนมาวางยากันเอาถึงตายแบบนี้
อืม
เพราะว่าได้ขอโทษขอโพยกันไปแล้ว
ค่ะ
อ่า เอ๊ะนี่คือภาพอะไรที่ไหนเอ่ย อ่า อันนี้คือ การสอบปากคำเมื่อวานนะสุภชัยนะฮะ
อา
อ่าทีนี้ คุณวิวนันท์ก็ถามสุภชัยนะว่าเออแม่เนี่ยเคยมีปัญหากับใครไหมสุภชัยบอกว่าถ้าจะมีก็เคยไปลักปลาในบ่อของเพื่อนบ้าน แต่เรื่องนี้ก็เคลียร์ใจกับเจ้าของบ่อปลาไปแล้วเหมือนกัน
อืม
อ้าว คุณเขี้ยวก็เลยบอกเอาลองลองนึกดีๆอีกทีสิ
อืม
มีปัญหากับใครอีกไหม สุภชัยบอกเออถ้าจะมีมันก็นู่นเลยนะเกือบเกือบห้าปีก่อน
โอ้โฮ อ้าว ยิ่ง เดี๋ยวก่อน ยิ่งบอกให้นึกยิ่งมีเยอะนะ
อืม ก็เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านเอ่อที่เป็นเจ้าของไร่มันสำปะหลังที่เพิ่งไปขโมยเข้ามานั่นแหละ
อ้าว ที่บอกไปขโมยกับเมียเหรอ?
อ่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องรังวัดที่ดิน
อ้าว
ถามว่าแล้วมีปัญหาขนาดไหนเรื่องรังวัดที่ดิน
อา ค่ะ
สุภชัยบอกก็ขนาดที่ผมก็โมโหแล้วเอาเชือกไปรัดคอ
เฮ้ย
<laughs> จนจนเขาบาดเจ็บ
โอ้
แต่มันก็เคลียร์ใจกันไปแล้วเช่นกัน
เหรอ?
โอ้เคลียร์ทุกเรื่องนะฮะ
เออ
ที่ชาวบ้านบอกว่าตัวสุภชัยเนี่ยเสพยาเสพติดติดยาเสพติดสุภชัยบอกผมยอมรับผมเสพจริง ก็เสพกับอดีตเมียผมนั่นแหละมลฤดี
ค่ะ
อ่าส่วน พ่อเลี้ยงผมสามีใหม่ของแม่ที่ชื่อถวันก็เสพด้วย แต่แม่ผมไม่ได้เสพ
อืม
แม่ผมแค่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ แล้วก็มีกัญชาบ้าง
อือฮึ
แกก็ลงไปลงไปสระเนี่ยนะครับแต่
อืม
แต่พูดถึงแก
ลงไปสระ
พอดีแกไป เจอกล้องพอดีมั้งแกก็เลยขึ้นมา
อืม
ทีนี้พอเจ้าของไปเปิดดูกล้องอย่างเงี้ย
อืม
แกก็ ประเมินว่าแม่แม่เออแม่อยู่แม่ไปแล้วขโมยปลาแก
เห็นแม่ในกล้อง อืม อืม
ทีนี้แกผมก็เลยบอกแกเออบอกแม่ว่าอย่าอย่าไปยุ่งไปอย่าอย่าไปเอาปลาแกอีก ตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปเอาไอ้มันแกหรอก
อืมเอาแล้วตอนที่แม่ไปเอาปลาเพื่อนได้เดินมาหาเลยไหม
ไม่ครับ
เดินมาหาแม่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ได้มาหา
ไม่ครับ แต่ นานแต่นาน จนกว่าแกจนจนวันนั้นแกก็มามาบอกผมนี่แหละให้ บอกแม่หน่อยบอกแม่ให้หน่อย ผมก็เลยบอกแม่ว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปอย่าไปอยู่ไป ในสระของเขา
อืม
ทีนี้พอรู้ว่าบ้านผู้ตายเขาก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านเยอะนะฮะ รวมทั้งเรื่องที่ผู้ตายเคยไปขโมยปลาด้วยนะฮะ คุณเขี้ยวก็เลยลองไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ จนไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ขี่เข้ามาที่ถนนข้างโรงสี มุ่งหน้าไปทางบ้านของผู้ตายนะฮะคืนวันเกิดเหตุหนึ่งกรกฎาคม ตอนช่วงเกือบเกือบสามทุ่มนี่ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะ
อืม ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที ทิศทางนี้เป็นเส้นทางที่มาจากบ้านเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันเรื่องบ่อปลานะฮะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าใครขี่มานะ
อืม
อ่า แต่นี่คือก่อนที่จะมีการแจ้งเหตุกันเรื่อง ชักอาเจียนอะไรเนี่ยจากการดื่มน้ำเขียวเนี่ย นอกจากนี้ยังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับใกล้กับบ้านของอดีตลูกสะใภ้ของผู้ตายที่ชื่อมลฤดี หนึ่งกรกฎาคมเหมือนกันนะฮะ สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเวลาในกล้องมันจะช้ากว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงนะครับ มลฤดี นี่ ที่ร้านค้าใกล้บ้าน
อืม
มาเปิดตู้แช่ซื้อนมให้ลูก
ค่ะ
ก็ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างอื่นนะฮะนอกจากนมนะฮะ
อืม
นี่นะครับ มนฤดีนะฮะชื่อเล่นชื่อน้องนะครับอดีตภรรยาของสุภชัยอดีตลูกสะใภ้ของผู้ตาย
ค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวก็พยายามจะสอบถามเมื่อวานตำรวจก็เชิญตัวไป เมื่อวานไปที่บ้านนะฮะคุณคุณเขี้ยวไปที่บ้านนะครับ วิ่งหนีนักข่าวฮะนี่คุณเขี้ยวก็เลยไปหาที่บ้านอีกรอบหนึ่งฮะ เมื่อวานถูกเรียกไปสอบที่โรงพักนะแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ ไม่ได้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ วันนี้คุณเขี้ยวก็เลยไปที่บ้านได้เจอกับตาแล้วก็ยายของมนฤดีนะครับ
อืม
ตากับยายก็พาไปสำรวจที่บ้านเลยนะ บอกวันเกิดเหตุนะหนึ่งกรกฎาคมช่วงสามทุ่มที่ว่าเป็นช่วงเกิดเหตุใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่มนฤดีหลานสาวยาย นอนป่วย นะสมอยู่ที่บ้านเป็นไข้เลือดออก
โอ้โฮ เหรอ?
กับลูกชายเขาแหละ
อืม
ไม่ได้ออกจากบ้านมาเกือบสองอาทิตย์นะ
อืม
นี่อ่า แต่ถ้ากล้องวงจรปิดของร้านค้าจะเห็นตอน หกโมงเย็นทุ่มหนึ่งคือไปซื้อนมให้ลูก
ค่ะ
ซึ่งยายบอกช่วงสามทุ่มก็นอนอยู่ป่วยอยู่ไข้เลือดออก ส่วนเมื่อวานที่หลานสาวไปโรงพักนะฮะ ก็เพื่อไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุวางยาอะไรทั้งสิ้น
อืม
ที่ว่าอดีตแม่สามีเสียชีวิต แต่ไปไปมามาพอไปถึงเอ้ายายบอกหลานถูกจับข้อหาเสพยาเสพติด
ก็ใช่ไงที่บอกว่าเสพยาด้วยกันไง
อ่า นี่ฮะ ระหว่างที่คุยคุยอยู่เนี่ยคือตอนนั้นมลฤดียังไม่ได้กลับบ้านนะเพราะว่าถูกจับตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ อืม
มลฤดี ได้ประกันตัวกลับมาถึงบ้านพอดีฮะ เห็นคุณเขี้ยววิมลวรรณผู้สื่อข่าวของเรา เธอก็รีบไปหยิบกระเป๋าแล้วพยายามจะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปข้างนอกต่ออีกฮะ
อา นี่ไงอะ นี่
นี่ เธอก็บอกอย่างเดียวบอกเธอไม่ได้ทำนะ
อืม
เขามีพยานอยู่แม่นบ่
ยังว่าหนูบ่เว้า ค่ะหนูบ่ได้เฮ็ดหนูอยู่เรือน
มื้อเกิดเหตุนี่อยู่เฮือน
ค่ะ
อยู่มีพยานบ่ เขามีพยานอยู่แม่นบ่
ยังว่าหนูบ่เว้า เอาบ่เว้าสิอยู่สิดิ คือว่าเขาเอาเองซั่น
ได้ได้ ผู้ใดไปเอาตัวออกมาผู้ใดไปประกันออกมา เห็นพ่อเพิ่นสิไปประกันนี่มาหานี่
เหลือบ่บ่แล้วบ่จังได หนูบ่เว้านี้ บ่เว้าเองเลย
อย่าตำรถข่อยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับรถให้ บอกเขาอันเอาไปอันนั้นลูกเอาไป แค่นี้อย่างคือบ่ไปหามันเป็นบ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับรถให้
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเธอนะฮะนี้ที่เธอจะ ให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ คดีนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับเพราะว่านี่ตอนนี้ต้องไล่สืบก่อนว่า มันมีการวางยาพิษ
ผู้ใดไปเอา
มันมีการไปซื้อมาจากไหนอะไรยังไงหรือว่าจะมีพยานแวดล้อมเรื่องมูลเหตุอะไรยังไงบ้างนะครับถามว่าจะสืบยังไงล่ะทีนี้
อืม
ตำรวจสภ.หนองวัวซอที่อุดรธานีนะฮะ วันนี้ก็ได้เชิญเพื่อนบ้านรวมถึงพยานที่ไปช่วยเหลือ คืนวันเกิดเหตุเนี่ย มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ได้นำขวดน้ำเขียว ที่ยังเหลือน้ำเขียวอยู่ทั้งสองขวดแต่ขวดหนึ่งเหลือครึ่งเดียวเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบนะครับ
อืม
เพื่อจะดูเรื่องของสารอะไรต่างๆนะฮะที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวจะสืบจากคิว
การเสียชีวิตการตายโดยผิดธรรมชาติ
อาร์ Code อา
อ่ืม
คิว อาร์ Code
ว่าหนึ่งเขาอาจ
พอไปถามร้านคงร้านค้าในละแวกบ้านแล้วมันก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะซื้อไม่ซื้ออะไรยังไง
ครับเพราะว่า
อืม
อ่าเดี๋ยวจะดูจาก คิว อาร์ Code แล้วก็ตัวเลขการผลิตและจำหน่าย
อ๋อ
ว่าไอ้สองขวดเนี้ย
ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ
อืมบาร์โคดเหรอ?
อ่าบาร์โค้ดนะฮะขออภัยจะจะสืบหาจากบาร์โค้ดแล้วก็ตัวเลขการผลิตจำหน่ายที่มันอยู่ข้างขวดนะฮะ
อืม
ว่าไอ้สองขวดนี้มันอยู่ที่ร้านไหนอ่าเขาไปลงไว้ตรงร้านไหนอะไรยังไง
พอเดี๋ยวก่อน พอตามจากร้านนะ พอได้บาร์โคดปุ๊บ เช็กก่อนว่าไปลงร้านไหน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปดูที่ร้านนั้นว่าใครซื้อไป อย่างเงี้ยเหรอพี่อุ๋ย
เดี๋ยวเขาก็จะไปดูต่อนะอ่าก็ต้องไปดูว่าร้านนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงวันเกิดเหตุ
อืม อืม
มีใครมาซื้อแบบไหนอะไรยังไงไหมนะครับ
อือ ๆ ๆ
ก็ต้องมาไล่สอบปากคำอะไรกันเพิ่มเติมนะฮะ
เสียชีวิตเนี่ย
อืม
แต่ที่สำคัญก็ต้องรอผลเรื่องของ
ธรรมชาติ เราแบ่งเป็นว่า
น้ำในขวดด้วย
ใช่ค่ะ
ว่ามันมีสงมีสารอะไรที่มันโอ้โหเป็นสารพิษสารแปลกปลอม ทำให้เขาดื่มแล้วตายได้หรือเปล่า
อืม เมื่อวานตำรวจบอกไงรอสามสิบ
อืม
วันน่ะ อืม อะ เดี๋ยวรอหน่อยก็แล้วกันค่ะ
อ่า
จะได้รู้